ขายแล้วขายแล้วค่ะขายแล้วเฮียขายแล้วนี่ บ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ ราคาสี่หมื่นเก้าจะเฮียขนาดนี้ความกว้างสองเมตรสี่สิบความยาวสามเมตรหกสิบจ้าได้แล้วกันตกแบบนี้ อ้อมแบบนี้เลยเฮียนี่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  นี่ได้ฮอดระเบียงโอ้ยนั่งเล่นสบายค่ะนี่โอ้ยนั่งสบายได้เฮียนอนได้พร้อมยามมื้อเว้นแล้วก็เขาก็สิได้เป็นประตู ยู พี วี ซี จากกันแดดกันน้ำกันฝนแล้วก็สิมีนี่หน้าต่างอลูมิเนียมข้างในมีมุ้งลวดให้พร้อมค่ะ ส่วนข้างนอกค่ะนี่เขาทาสีให้พร้อมค่ะลูกค้าสามารถเลือกสีได้อยากได้สีใดสั่งได้เลยค่ะนี่ข้างนอกนี่ค่ะ ส่วนพื้นค่ะเขาก็สิปูด้วยเสื่อน้ำมันให้อ้อมแบบนี้เลยค่ะนี่นี่ลูกค้าไม่ต้องหาไปปูยากค่ะ ส่วนผนังเขาก็สีทาสีให้เรียบร้อยค่ะส่วนฝาเขาก็เฮ็ดเป็นฝาฉาบเรียบให้ นี่เลยระบบไฟค่ะเขาก็เดินให้เรียบร้อยค่ะเขามีตู้ไฟแบบนี้ให้พร้อมค่ะแล้วก็นี่เขาเดินไฟ แล้วก็สิมีนี่เพิ่นต่อให้สำหรับลูกค้าท่านใดอยากติดแอร์ค่ะเฮีย นี่เขาก็สิต่อแบบนี้ให้แล้วก็สิมีโคมไฟให้พร้อมเรียบร้อยเสร็จสรรพ เลย ถ้าเกิดลูกค้าผู้ใดสนใจค่ะสามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะหรือว่าลูกค้าผู้ใดอยากเบิ่งสินค้าตัวจริงค่ะสามารถมาเบิ่งได้ที่อำเภอแวงน้อยจ้าร้านสมยงค้าไม้สาขาสองจ้า